บทสาธยายธรรม เรื่องอัตถิราคสูตร ตอนที่หนึ่ง วิญญาณเปรียบประดุจจิตรกร และอาหารเปรียบประดุจผืนผ้าใบ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค อภิสมัยสังยุตตะ มหาวรรค เจริญพร สาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้ง ในโทษแห่งราคะทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทรงแสดงถึงกลไกการสืบต่อภพชาติ ด้วยอุปมาที่งดงามและลึกซึ้งอย่างยิ่งยวด มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นพระสูตรที่ชี้ให้เห็นว่า ราคะ นันทิ ตัณหาที่มีอยู่ในอาหารทั้งสี่นั่นเอง ที่เป็นดั่งสี ที่ทำให้วิญญาณ ซึ่งเปรียบประดุจจิตรกร สามารถวาดภาพคือนามรูปและกองทุกข์ขึ้นมาบนผืนผ้าใบ คือภพใหม่ได้ พระสูตรนี้มีชื่อว่าอัตถิราคสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า อัตถิ ราคะ แปลว่ามีราคะอยู่ เมื่อรวมกันแล้ว อัตถิราคสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยการมีราคะ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การเปรียบเทียบ กระบวนการเกิดและดับแห่งทุกข์ กับการวาดภาพของจิตรกร และการตั้งอยู่และดับไปของแสงอาทิตย์ โดยทรงแสดงให้เห็นว่า บุคคลเมื่อมีราคะ นันทิ ตัณหาในอาหารทั้งสี่แล้ว วิญญาณนั้นย่อมจะตั้งมั่น งอกงาม และเป็นปัจจัยให้เกิดการหยั่งลงของนามรูป มีการเจริญของสังขาร และการเกิดใหม่ในภพภูมิต่อไป เปรียบเสมือนจิตรกรที่มีสี ย่อมสามารถวาดภาพบนผืนผ้าใบที่เรียบได้ ในทางกลับกัน บุคคลเมื่อไม่มีราคะ นันทิ ตัณหาในอาหารทั้งสี่แล้ว วิญญาณนั้นย่อมจะไม่ตั้งมั่นและไม่งอกงาม และการสืบต่อภพชาติก็จะสิ้นสุดลง เปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ที่ไม่มีที่ตั้ง ย่อมไม่สามารถปรากฏอยู่ได้ เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงถึงอาหารสี่ประการ ได้ตรัสถึงเหตุเกิดแห่งทุกข์ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ถ้าในกวลิงการาหารยังมีราคะอยู่ ยังมีนันทิอยู่ ยังมีตัณหาอยู่ วิญญาณย่อมจะตั้งมั่นและงอกงามในอาหารนั้น เมื่อใดที่วิญญาณตั้งมั่นและงอกงามแล้ว การหยั่งลงของนามรูปย่อมมี เมื่อใดที่การหยั่งลงของนามรูปมีอยู่ การเจริญของสังขารย่อมมี เมื่อใดที่การเจริญของสังขารมีอยู่ การเกิดใหม่ในภพภูมิข้างหน้าย่อมมี เมื่อใดที่การเกิดใหม่ในภพภูมิข้างหน้ามีอยู่ ชาติ ชรา มรณะในอนาคตย่อมมี เมื่อใดที่ชาติ ชรา มรณะในอนาคตมีอยู่ เรากล่าวว่าสิ่งนั้นเป็นไปพร้อมด้วยความโศกเศร้า ทุลี คือราคะ และความคับแค้นใจ และพระองค์ได้ทรงแสดงในทำนองเดียวกันนี้ กับอาหารที่เหลืออีก3ประการ คือ ผัสสาหาร มโนสัญเจตนาหาร และวิญญาณาหาร พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความไว้อย่างน่าสนใจว่าคำว่าราคะ นันทิ ตัณหานั้น แม้จะเป็นชื่อเรียกที่แตกต่างกัน แต่ก็ล้วนเป็นชื่อของโลภะหรือความโลภทั้งสิ้น โดยเรียกตามอาการที่แสดงออก คือ ราคะเพราะมีสภาวะที่ย้อมใจให้ติด นันทิเพราะมีสภาวะที่ทำให้เพลิดเพลิน ตัณหาเพราะมีสภาวะที่ทำให้ทะยานอยาก เมื่อความโลภในลักษณะใดลักษณะหนึ่งเกิดขึ้นในอาหารทั้งสี่แล้ว กรรมวิญญาณ คือวิญญาณที่เป็นผลของกรรม ย่อมอาศัยความโลภนั้นเป็นดั่งรากแก้วทำให้สามารถตั้งมั่นหรือปฏิทิตัง และงอกงาม คือวิรุณหัง คือมีกำลังเพียงพอที่จะชักนำไปสู่ภพใหม่ได้ เมื่อกรรมวิญญาณตั้งมั่นและงอกงามแล้ว การหยั่งลงของนามรูปหรือนามรูปัสสะอวกันติ ย่อมเกิดขึ้น ซึ่งก็คือการก่อตัวขึ้นของกายและใจในภพใหม่นั่นเอง และเมื่อนามรูปได้หยั่งลงแล้ว การเจริญของสังขารหรือสังขารานังวุฒิย่อมมีขึ้น ซึ่งหมายถึงการที่บุคคลนั้นจะยังคงสร้างกรรมอันเป็นเหตุแห่งวัฏฏะต่อไปในอนาคตอีก จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงอุปมาว่า เปรียบเสมือน ช่างย้อมหรือจิตรกร เมื่อมีสีย้อม ครั้ง ขมิ้น สีคราม หรือสีแดงอยู่ ย่อมสามารถวาดรูปสตรีหรือบุรุษ ให้สมบูรณ์พร้อมทุกส่วน ลงบนแผ่นกระดาน ฝาผนัง หรือผืนผ้าที่เกลี้ยงเกลาดีแล้วฉันใด เมื่อมีราคะในอาหารทั้งสี่อยู่ ความเกิดขึ้นของกองทุกข์ทั้งหลาย ก็ย่อมมีด้วยประการอย่างนั้นเหมือนกัน อุปมานี้แสดงให้เห็นว่า กรรมของเรานั้นเปรียบเสมือนจิตรกร กิเลสคือราคะตัณหา เปรียบเสมือนสีสันต่างๆ และวัฏสงสารในสามภูมิ เปรียบเสมือนผืนผ้าใบหรือฝาผนัง เมื่อกรรมที่ประกอบด้วยกิเลสเกิดขึ้น ก็ย่อมวาดภาพคืออัตภาพใหม่ขึ้นมาในภพภูมิต่างๆ หากเป็นกรรมที่ประกอบด้วยปัญญา ก็จะวาดภาพที่งดงาม คือการเกิดในสุคติภูมิ หากเป็นกรรมที่ประกอบด้วยความหลง ก็จะวาดภาพที่น่าเกลียดน่ากลัว คือการเกิดในทุคติภูมิ พระดำรัสนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงกลไกการสืบต่อภพชาติได้อย่างลึกซึ้ง แต่อุปมาของฝ่ายดับทุกข์นั้น จะน่าอัศจรรย์และให้ข้อคิดที่ลึกซึ้งเพียงใด อาตมาจะได้นำมาสาธยายให้ฟังในตอนต่อไป เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้